สวัสดีครับวันนี้ ร้านปิด คอนเทนต์ YouTube ก็ไม่ได้ทำ ฝนตกทั้งวันเลยโคราช นี่เดี๋ยวจะให้ดู ฝนตก บรรยากาศ แต่นี้มันเพิ่งหยุดไป ตรงนู้นตรงนู้น ที่ถ่ายคอนเทนต์ วันนี้ครับไม่มีอะไรทำ มีคอมเมนต์หนึ่งน้องมีน้องคนหนึ่งมาเมนว่า พี่ครับพาทัวร์ร้านหน่อย ได้เดี๋ยวจัดให้ วันนี้ไปรอดูพี่โตพี่โตไม่รู้วันนี้แอบอัด แอบอัดแล้วก็แอบมาไปครับ let's go ไปดูกัน นี่ปิด โอ้โหลายมือใครเนี่ย โอเคครับ อย่างแรกเข้ามา เราก็ต้องกดเจลก่อน ล้างมือ อ่ะ นี่ไงพี่โต พี่โต ทำอะไร
มีอะไรทำเลยเฮียร้านไม่เปิดไอ้สัส
<laughs> มันมีคอมเมนต์หนึ่งบอกว่าให้พี่พาทัวร์ร้านหน่อย
ไปดิ
ไปไหม
รออะไรล่ะ
อ่ะ เอามาไป
โธ่ ได้ อยากได้คู่ไหนวะถามมาเลยดีกว่า อยากได้คู่ไหนดีกว่า
ถ้าเข้ามาแล้วบอกว่ามีงบ ไม่เกินสองพันนะพี่
ไม่เกินสองพันโอ้โหอันนี้กี้หรืออาดิดาส
เอา Adidas ก่อนแล้วกันครับ
โอ้โห ทางนี้เลยอาดิดาสอ่ะ มาดูกันมาดูกัน นี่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  ลกนิดหน่อยนะครับผมร้านไม่ค่อยเปิดไม่ค่อยได้จัดร้านนะ ตากล้องไม่ยอมจัดร้านครับโคตรเซ็ง เล่นแต่เกมหมดวัน นี่เพียบเลยครับงบไม่เกิน สองพัน นะผมโซน Adidas ของเราครับผมเนี่ยครับ ก็เนี่ย โคป้า ยี่สิบ จุดสาม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทโคตรถูกครับลดจากป้าย สองพันเจ็ดร้อย บาทครับ ก็คือเนี่ยโซนเนี่ยมาเลยเนี่ยมาชมกันเลยเนี่ยโซนเนี่ย ส่วนใหญ่ก็จะไม่ถึง สองพัน บาทนะครับผมใครที่ ใครที่งบประมาณน้อยๆนะใครที่งบประมาณน้อยๆนะก็จัดได้ครับผมเนี่ยครับพวก X Ghost จุดสามมันก็จะส่วนใหญ่ก็จะเป็นพวกตัวจุดสามนะที่ราคา ราคาจะไม่ถึง สองพัน นะผมก็จะเป็นพวกตัวเนี้ยพวกจุดสามนะผมเนี่ยก็ประมาณนี้ก็ จะมีให้ชมเยอะแยะมากมายแล้วก็ใครสนใจติดต่อรุ่นเพิ่มเติมก็เดี๋ยวทักมาทางเพจได้ครับไม่มีปัญหาครับ
แล้วถ้าเป็นพวกรองท็อปล่ะพี่
รองท็อปนะ แม่งรองท็อปไนกี้ก็ก็หายากอยู่นะแต่ก็มีอยู่แล้วก็ Adidas Adidas ก็มีนี่รองท็อป นี่จะเป็นพวกนี้นี่ เนี่ยครับจะเป็นพวกนี่ Predator ยี่สิบจุดสอง เนี่ยครับก็จะเหลือ สองพัน สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้ลดจาก สี่พันเจ็ดร้อย นะตัวนี้ลดจาก สี่พันเจ็ดร้อย จะเหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาท เนี่ยครับ รองท็อป Adidas ก็จะมีเยอะอยู่นะก็จะเป็นพวกเนี่ยครับ Copa สิบเก้าจุดสอง ยี่สิบจุดสอง เนี่ยครับก็จะเป็นพวกนี้ พวกอย่างนี้ จะเหลือประมาณนี้ครับก็ รองท็อปมาดู Nike ดีกว่ามาดู Nike รองท็อปดู Nike รองท็อป Nike เหรอ รองท็อป Nike หายากนะ นี่นี่ น้อยครับรองท็อป Nike น้อยครับผมส่วนใหญ่จะไม่ค่อยลดราคานะผมละถ้าเราเอามาขายราคาป้ายก็ เนี่ยครับราคาป้ายมันห้าพันห้านะผมถ้าเราเอามาขายราคาป้ายมันก็จะ ผมคิดว่าราคามันสูงไปนะมันมันไม่ตรงกับคอนเซปต์ร้านเราคือมาที่ Corner ต้องได้รองเท้าสตั๊ดที่ถูกนะครับผม นี่ Phantom Venom Pro นะครับผม Pro เป็นคือตัวรองท็อปนะครับผมเนี่ยครับราคาป้าย ห้าพันห้าร้อย ผมเราไม่ขายครับ เราขาย สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะ ก็จะมีประมาณนี้ตัวรองท็อปของ Nike ก็จะมีอ่ะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนี่ โอ้จะเป็นรุ่นใหม่เลยตัวนี้นี่ นี่ครับ นี่ครับ Vapor สิบสี่ครับผม Vapor สิบสี่ Pro นะครับผม Pro นะนี่ราคาป้าย ห้าพันสองร้อย ครับตัวนี้ยังเป็นรุ่นใหม่ครับผมก็จะยังลดมีเยอะเท่าไหร่ก็ถือว่าเยอะนะเหลือ สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม สามพันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะตัวนี้นะเนี่ยครับ สวยครับสวย รองท็อป ส่วนที่เหลือที่อื่นก็ จะเป็นตัวท็อปหมดละ
ถ้าตัวท็อปนี่งบเท่าไหร่
ก็งบตัวท็อปเหรอก็อยู่ที่ น่าจะถ้าเป็น Nike นะ ก็ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปนะแล้วแต่ตัวครับแล้วแต่ตัวแต่ถ้าเป็นตัวใหม่ก็อยู่ที่ สี่พันห้าร้อยเก้าสิบ บาทขึ้นไปนะ จนถึงนู่นเลยครับ หกพัน เจ็ดพัน เนี่ยครับผมประมาณนี้นะตัวท็อปของ Nike นะแล้วก็ Adidas ก็ Adidas ก็จะ สองพันเก้าร้อย แล้วถ้าเป็นตัวเก่าก็ สองพันเก้าร้อย สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ขึ้นไปนะผมก็จะเป็นแบบพวก ตัวเก่าหน่อยจะเป็นตัวพวกเก่าหน่อยอ่ะเนี่ยไปดูไปดู Adidas กันก่อน Adidas เนี่ย ช่วงนี้ไม่ค่อยได้จัดร้านนะผมก็ จะลกๆหน่อยนะครับเดี๋ยวนะเนี่ยจะเป็นพวก Adidas ตัวตัวเนี้ยครับ ถ้าเป็นพวก X X เนี่ยครับ X สิบเจ็ด เนี่ยก็จะ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ ก็จาก เจ็ดพันแปดร้อย นะครับผมจะเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยก็คือเป็นตัวเก่าๆนะครับตัวท็อปนะ จุดหนึ่งจุดหนึ่งเนี่ยก็จะประมาณนี้ครับแต่ถ้าเป็นพวกตัวใหม่ๆหน่อยขึ้นมาก็ จะเป็นเนี่ย Predator Mutator อย่างเงี้ยก็จะเหลือ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทเนี่ยครับก็จะประมาณนี้ ใหม่ๆขึ้นมาก็นี่ เป็นพวก Freak พวกอะไรอย่างงี้ก็ Predator Freak ก็จะประมาณ สี่พันสี่ร้อยเก้าสิบ บาทนะเนี่ยครับ ประมาณนี้ ก็ราคาลดจากป้ายครับก็ประมาณ สี่สิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ได้ครับ น่าจะประมาณขั้นต่ำ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับต่ำสุดนะ
แล้วเนี่ยเห็น มิซูโน่เต็มเลย
ถ้าไม่ทักนี่ ลืมอีกแล้วมิซูโน่ ได้เลยนี่มิซูโน่ก็จะมีตั้งแต่ตัวรองบ๊วย รองท็อปแล้วก็ท็อปไปดูรองบ๊วยของมิซูโน่กัน อ่ะรองรองบ๊วยของมิซูโน่ก็จะมีแต่พวก ไม่ค่อยเยอะนะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะก็จะเป็นพวกเนี่ยครับ โมลาเรียครับ โมลาเรียคลับโมลาเรียคลับนะครับผมเนี่ยครับ ก็อยู่ที่พันแปดนะครับผมส่วนใหญ่ตัวรองบ๊วยก็จะอยู่ที่พันแปดนะพันแปดเก้าสิบนะก็ประมาณนี้ แล้วก็จะเป็นพวกเนี่ยครับเนี่ยรองบ๊วยนะครับก็จะมีแค่ไม่ไม่เท่าไหร่ครับไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่เพราะว่า ส่วนใหญ่ส่วนใหญ่พวกตัวเนี่ยครับ ตัวรองบ๊วยก็จะขายดีหน่อยนะเพราะว่าราคาย่อมเยานะครับผมราคาย่อมเยานะ ก็พันแปดเก้าสิบนะครับผม ไปดูตัวท็อปกับรองท็อปกัน ฟับ นี่ตัวรองท็อปก็จะเหลือพวกโมนาเรียนีโอนะครับผมจะเหลือพวกโมนาเรียนีโอนะ จากป้าย สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ นะครับเอ้ยจากป้าย สามพันแปดร้อย นะครับผมเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมป้ายตัวนี้ผมนี่ครับ สามพันเก้าร้อย แล้วครับผมจะเหลือ สองพันแปดร้อยเก้าสิบ นะครับผมเป็นตัวรองท็อปนะ แล้วก็ถ้าเป็นตัวท็อปตัวท็อปก็จะมีสองแบบก็คือจะเป็นตัวท็อปนีโอธรรมดาแล้วก็ตัว ท็อปเบต้านะครับผมเนี่ยครับก็จะเป็นเบต้ากับนีโอนะครับผมถ้าเป็นนีโอก็ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ก็คือฝั่งนี้นะครับผมเนี่ยครับ ตรงเชือกก็จะเป็นลิ้นแยกเหมือนเดิมครับเป็นตัวนีโอธรรมดานะครับผมแล้วก็ถ้าเป็นตัวเบต้าก็เนี่ยครับจะเป็นตัวรัดหุ้มรัดรัดกระชับครับ เหลือ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมอ่าราคาป้ายก็ ตัวนี้ สามพันเก้าร้อย เหลือเอ้ย ห้าพันห้าร้อย เหลือ สามพันแปดร้อยเก้าสิบ ตัวนี้ป้าย หกพันห้าร้อย เหลือ สี่พันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผม Phantom Venom นะ เพราะว่าผมก็ใส่เหมือนกันครับ Phantom Venom ครับเกือบจะมีทุกสีนะขาดสีมอร์แกนนะ มอร์แกนต้องหาให้ได้ครับราคาประมาณนะครับผม หกหมื่น นะครับผม <laughs> ตอนนี้เกาตูดอยู่ครับ <laughs> เอาอะไรอีก ฮะ
พอยังล่ะ
ยังมันมีอีกเยอะอยู่ รองเท้าเด็กรองเท้าเด็ก
เออท็อปเด็ก
ท็อปเด็กท็อปเด็ก เฮ้ ท็อปเด็ก ท็อปเด็กเราจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่นะก็แต่ถ้ามีมาก็หมดไวครับท็อปเด็กนะ จะหายไวนะครับมาถึงก็จะหมดไวหน่อยนะเนี่ย Phantom Venom ครับส่วนใหญ่จะเป็นท็อปเด็กจะมาเป็น Phantom Venom นะ เนี่ยครับ ราคาป้ายท็อปเด็กก็ ห้าพันห้าร้อย ครับ นี่ครับ ห้าพันห้าร้อย เราไม่ขายครับบอกแล้วมาร้านเราครับไม่มีขายราคาป้ายครับ เออตัวนี้จะเหลือ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะไซส์เด็กนะ ไซส์เด็กนะครับผมไซส์เด็กก็ตั้งแต่ สามสิบห้าจนถึงสามสิบแปดครึ่งนะผมคือไซส์เด็กนะเรียกว่าไซส์เด็กนะอ่ะ แต่แต่ส่วนใหญ่ลูกค้าจะบอกว่าพี่ครับมีไซส์เด็กครับเออ เด็กไซส์ไหนครับไซส์สี่สิบเอ็ดก็คือเด็กเขาก็คือแต่เด็กเขาอ่ะอายุน้อยอยู่เขาเป็นเด็กแต่ว่าเท้าเขาอ่ะไซส์ผู้ใหญ่แล้วแต่เขาเรียกว่าไซส์เด็ก ไม่ใช่นะครับผมไซส์รองเท้าไม่ได้เกี่ยวกับอายุนะครับผม เกี่ยวกับความใหญ่ของเท้าเรานะครับผม พูม่าพูม่า พูม่านี่ไง โอ้โห เออมันคือตัวนี้คือเจ้าตัว limited นะ เจ้าตัว limited นะ ของมาริโอบาโลเตลลี่นะครับผมเนี่ยครับ เท้าบานใส่สบายนะพวกพวก Evo Power นะครับผมจะเป็น Evo Power นะ ตัวนี้เป็น Evo Power นะครับผม Limited Limited ของ Balotelli นะครับผมเนี่ยครับ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทเท่านั้นผมระดับ Limited นะครับผมระดับ Limited นะ สองพันสองร้อยเก้าสิบ บาทนะ แหม เนี่ย ไปดูตัวอื่นกันต่อ อะไรอีกดีนะ มีอะไรอีกเหรอ
นึกไม่ออกละเยอะเกิน
ไม่เยอะหรอกไม่เยอะหรอกแหม ไอเราก็นึกไม่ออกเหมือนกันเฮ้ย ยังไม่ได้ตัวดูตัวไร้เชือกนี่ไร้เชือกใช่ไหม ไร้เชือกไร้เชือกมามามา นี่ไร้เชือกเราจะมีนี่นี่นี่โอ้ยเยอะอยู่ไร้เชือกเราอะ เนี่ย แหมเนมิสิตพัท เมสซี่นะเมสซี่นะ โอ้โหราคาครับราคาตัวนี้นะราคาตัวพัดของ Adidas ครับผมจะราคา หนึ่งหมื่น ห้าร้อย บาท แต่ตัวนี้เราขายแค่ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับผมโอ้โหโคตรถูกครับยังไม่ซื้อกันอีกโคตรถูกนะ ยังไม่ซื้อกันอีกปุ่มเหล็กเราก็มีนะครับปุ่มเหล็กเราก็มีนะ เนี่ยปุ่มเหล็ก เอส จี Pro Anti Clog นะครับผมเนี่ยครับ ทำไมอ่ะทำไมถึง เอส จี Pro Anti Clog อ่ะก็เนี่ยครับ มันต่างกับ เอส จี Pro ธรรมดาไงครับก็คือดูครับชุดพื้นนะครับผมนี่ ชุดพื้นนะครับมาดูชุดพื้นกันนะครับ อันนี้ก็เป็น เอส จี Pro ธรรมดานะครับผม เอส จี Pro ธรรมดานะเป็นปุ่ม mix นะครับผมถ้าเป็น เอส จี Pro เป็นปุ่ม mix ก็คือเป็นปุ่มเหล็กกับปุ่มพลาสติกนะครับผมอยู่ด้วยกันนะ แล้วก็ เอส จี Pro Anti Clog เนี่ยครับ ทำไมถึง Anti Clog นะเพราะว่าส่วนใหญ่นะผม นักเตะต่างชาตินะผมชอบใส่กันก็คือสนามต่างชาติเขาจะรดน้ำ ชุ่มตลอดก็คือก็จะมีโคลนมีอะไรเงี้ย ก็คือกันโคลนนะผมกันโคลนให้ติดพื้นรองเท้านะแค่นั้นเองนะครับผม เป็นไง เอาตัวไหนอีกนี่ Japan นี่หว่าเราไม่ได้ดู Japan ใช่ไหม มั่วแล้วตอนนี้ไหลไปมั่วรุ่นแล้วครับ นี่ รุ่นที่เราอยากนำเสนอนะครับผม Runbird นะครับผม Runbird นะ Morelia Zero นะครับผม Japan นะ Runbird ตัวนี้ครับจะเป็น limited นะครับผม นี่ครับ เขาจะใช้หนังจิงโจ้เกรดพิเศษเลยนะตัวนี้เขาใช้หนังจิงโจ้เกรดพิเศษจากตัวอื่นนะเห็นผมไปอ่านรีวิวมาว่าเป็นหนังจิงโจ้เกรดพิเศษ จะดีนุ่มกว่า เอ่อ Japan ตัวธรรมดานะครับผมเนี่ยครับ แล้วโหเบามากนุ่มมากโอ้โห เท้าบานเท้าอะไรใส่ได้หมดครับนี่ครับ เรานั้นเราก็จะมีประมาณนี้อ่ะ แพนให้ทุกคนดู เนี่ยครับ โซน Adidas โซน Adidas ครับโอ้โหโซน Adidas ครับมาครับ โซน Adidas โซนไนกี้หน่อยโซนไนกี้หน่อย โชว์โซนไนกี้หน่อย โอ้โหโซนไนกี้ครับนี่ครับ ก็ รอบๆร้านเราก็จะมีประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ เราอย่าลืมถุงเท้าอย่าลืมถุงเท้านะผู้สนับสนุนหลักของเราครับผมถุงเท้ากันลื่นคอนเนอร์นะผมเราลืมไม่ได้นะครับผม แล้วก็ใครสนใจนะผมที่จะสั่ง รองเท้านะครับผมเดี๋ยวผมขึ้น ช่องทางการติดต่อไว้ในท้ายคลิปนะครับผมรอไปดูตรงนั้นได้เลยนะครับผม สำหรับวันนี้ผมการ ทัวร์ร้านของเราครับก็จบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีครับผม ไป